สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเพจน้อง NadiLila อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ น้องลีลาจะให้เพื่อนๆ ไปดูการหมุนของน้องลีลากันค่ะ เดี๋ยวนี้น้องลีลาหมุนหลายท่ามากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญใครทำได้นะคะ ใครที่ไปทำตามนะคะ ใครที่ทำได้นะคะ ให้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้น้องลีลาด้วยนะคะเดี๋ยวน้องลีลาจะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาน้องลีลาลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องลีลาด้วยนะคะ หัวใจด้วยนะคะ กดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ